จากที่เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่า grip นะครับแล้วก็ตำแหน่งของ shaft lean เนี่ยเรียกว่าจะต้อง match up กันนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะส่งผลในเรื่องของการออกแรงนะครับรวมถึงในเรื่องของทิศทางและ flight ball อีกด้วย เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านนักกอล์ฟดูนะครับทั้ง สาม แบบและตีทั้ง สาม แบบเลยนะครับแบบที่ หนึ่ง ก็คือการจับ grip ที่ weak นะครับแล้วแนวไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะตรงนะครับแบบที่ สอง คือจับ grip แบบ neutral นะครับก็คือเห็น สองถึงสาม knuckle นะครับแล้วก้านเนี่ยค่อนข้างที่จะ lean forward มาข้างหน้าเพียงเล็กน้อย และแบบ Fitzpatrick ครับก็คือเป็น grip ที่ strong นะครับเห็น สี่ knuckle รวมถึงก้านที่ lean ไปข้างหน้า เพราะถ้าท่านนักกอล์ฟไม่ match up ในเรื่องนี้ เพราะสำหรับบางท่านนะครับที่พยายามจะปรับ grip นะครับเพื่อให้ได้ flight ball ที่ต้องการนะครับจับ weak เพื่อหวังว่าจะออกขวามากขึ้น จับ strong เพื่อหวังว่าจะออกซ้ายมากขึ้น บางทีไม่ได้ดูเรื่องของตำแหน่งก้านที่ match up นะครับเพราะถ้าผมทำให้ท่านนักกอล์ฟดูเนี่ยถ้าผมจับ grip weak นะครับแต่ว่าผมดันมือไปข้างหน้าเยอะเลยแบบนี้ ก็จะเห็นว่าเกิด tension ที่มุมข้อมือแบบนี้นะครับก็คือไม่เป็น match up แต่ถ้าผมจับ grip strong นะครับก็คือเห็นสี่ knuckle แบบนี้นะครับแล้วให้ shaft lean เนี่ยไม่มีเลยก็คือดึงก้านกลับมาตรงๆแบบนี้ ก็จะเห็นว่าเกิด tension ที่แขนผมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำให้ tension เนี่ยจะมาอยู่ที่ข้อมือหรืออยู่ที่แขนมากขึ้นนะครับซึ่งจะไม่ส่งผลดีแน่นอน เพราะว่าเราเห็นแล้วว่า Fitzpatrick เนี่ยถึงแม้เขาจะจับ grip strong นะครับแต่เขาก็ match up ด้วยการ shaft lean ไปข้างหน้า ซึ่งตรงนี้จะส่งผลให้เขาสามารถที่จะหมุนตัวในสวิงได้ จากสิ่งที่เราเห็นกันก็คือพอเขาจับ grip ได้ถูกต้องแล้วเนี่ยวิธีการสวิงก็คือหมุนตัวขึ้นนะครับมีการถ่ายน้ำหนักเพียงเล็กน้อย แล้วก็หมุนตัวลงนะครับก็คือใช้แรงในการ rotate เยอะ บวกกับพอถีบขึ้นเนี่ยจากด้านข้างที่เราเห็นก็คือจะมีการ release มือให้ไม้กับมือเนี่ยทับกันในลักษณะนี้ครับเดี๋ยวลองตีทั้ง สาม วิธีนะครับ แบบที่ หนึ่ง ผมจะตีแบบ Fitzpatrick ก่อนนะครับ ก็คือ grip จะ strong นะครับ และ shaft lean ด้านหน้าค่อนข้างเยอะนะครับ และวิธีการตีก็จะหมุนตัวตีตามปกติเลย เริ่มจากจับ grip strong นะครับ รวมถึงดันไม้ไปข้างหน้าในลักษณะนี้นะครับ หมุนตัวขึ้นนะครับ downswing มีการถ่ายน้ำหนักเพียงเล็กน้อยแล้วหมุนตัวลงตามปกติครับสำหรับวิธีแบบ Fitzpatrick นะครับ flight ball ที่ออกมานะครับจะเป็น flight ball draw นะครับสำหรับที่ผมตีออกไปนะครับเดี๋ยวลองจับ grip แบบ neutral นะครับก็คือ grip เนี่ยเห็นเพียง สองถึงสาม knuckle และไม่ได้มี shaft lean ที่มากจนเกินไป จากที่ผมจับ grip ในลักษณะที่เป็น neutral นะครับ แล้วก็ไม่ได้มี shaft lean มากเกินไปเนี่ย flight ball ของผมเนี่ยตรงมากขึ้นนะครับ และดูเหมือนว่าจะโด่งขึ้นเล็กน้อย แต่ระยะสั้นลงนะครับ ก็คือเหมือนว่าจะ de-loft น้อยลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองวิธีสุดท้ายนะครับ ก็คือให้จับ grip weak นะครับ ก็คือเห็นเพียงหนึ่ง knuckle รวมถึงก้านเนี่ยตรงๆในลักษณะนี้เลย แล้วเดี๋ยวลองตีกันครับ ส่วนวิธีสุดท้ายที่ผมตีไปเมื่อกี้นะครับ สิ่งที่ได้ขึ้นมาก็คือ flight ball ที่โด่งที่สุดนะครับ รวมถึงระยะที่สั้นลงด้วยนะครับ คือต้องบอกว่าสวิงเนี้ยก็ไม่ใช่สวิงปกติที่ผมตีอยู่ แต่ว่าผมพยายามทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยได้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ ซึ่งวิธีของ Fitzpatrick เนี่ยเป็นวิธีที่ผมตีเนี่ยบอลต่ำที่สุดได้ระยะมากที่สุดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะเน้นย้ำกันก็คือท่านนักกอล์ฟเนี่ยจะต้องมีการหา match up นะครับ ถ้าอยากจะจับ grip strong แบบ Fitzpatrick นะครับ ก็ต้องให้ shaft lean หรือว่าตำแหน่งของก้านเนี่ย lean forward เพื่อให้เป็น match up ด้วยนะครับ ไม่แนะนำให้พยายามทำ strong แล้วก็พยายามดึงกลับมาให้ตรงๆ เพื่อให้มุมสายตาเหมือนจะชินแบบนี้นะครับ ไม่แนะนำนะครับ แนะนำว่าจะต้องเป็น match up กัน ส่วน grip ที่เป็น neutral นะครับ ส่วนตัวผมแนะนำว่าตำแหน่งของก้านเนี่ยจะอยู่ด้านในไหล่นะครับ ไม่ได้ออกไปข้างนอกไหล่ เพราะเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าถ้าจับ grip strong เนี่ยสามารถให้ shaft lean เนี่ยออกไปข้างนอกได้ ส่งผลกับการ de-loft นะครับ grip ที่ neutral มากขึ้นนะครับ ก็คือ flight ball ก็จะเป็นประมาณกลางๆนะครับ ส่วน grip ที่เป็น weak นะครับ ก็คือเห็นเพียงหนึ่ง knuckle นะครับ ตูด grip เนี่ยผมแนะนำว่าสามารถที่จะชี้มากลางลำตัวได้เลยนะครับ สิ่งที่จะได้จากการจับ grip weak ก็คือ flight ball ที่อาจจะออกขวามากขึ้นโด่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้แล้วแต่ท่านนักกอล์ฟที่จะนำไปฝึกซ้อมนะครับว่าท่านนักกอล์ฟต้องการ flight ball แบบไหน และต้องการ match up แบบไหน ซึ่งเชื่อได้ว่าการจับ grip แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้มี option ที่หลากหลายมากขึ้นอย่างแน่นอนครับสำหรับท่านนักกอล์ฟท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของวงสวิงต้องการคำปรึกษาหรือคำแนะนำสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์รวมบริการด้านกีฬากอล์ฟแบบครบวงจรสำหรับผู้ชื่นชอบกีฬากอล์ฟทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่ระดับ Beginner ไปจนถึงระดับ Advanced สำหรับช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook Fanpage และ Instagram The Golf Town บี เค เค หรือที่ ไลน์ at The Golf Town บี เค เค ครับ และในครั้งถัดไปนะครับจะเป็นนักกอล์ฟระดับโลกท่านไหนนะครับ ร่วมเรียนรู้วิเคราะห์และเจาะลึกไปกับเราในรายการ Swing Factor ครับ